สวัสดีครับผม พบกับผมช่องพลายทองคูณ FC นะครับ วันนี้ผมจะได้ไปเอาทรายมาให้พลายทองคูณได้นอนตอนกลางคืนนะครับผมเพราะฝนตกและน้ำขังครับ ไม่สามารถนอนได้ครับผม วันนี้ก็จะไปเอาทรายหนึ่งรถนะครับผม
ไปได้บ่ล่ะ
ทางก็ขาดครับผม ไม่รู้ว่ารถจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านท่าลาดครับผมช่วงเช้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนจะตกอีกแล้วไปได้ปะเนาะครับเนาะตั้งกันกี่ไร่มาเนี่ย ฝนตกน้ำท่วม น้ำเข้าบ้านแล้วนะครับผมน้ำกำลังไหลเข้าเลยครับผมช่วงนี้ ดูครับผมหนองน้ำบ้านท่าลาด นี่ก็ ช้างครับผม พังบุญเพิ่ม เขาก็เอาทรายเหมือนกันครับผม พังบุญเพิ่มกินหญ้า ไปเจอกันที่ท่าทรายเลยนะครับผม
YouTube สิ
ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงท่าทรายแล้วนะครับ นี่ครับท่าทรายบ้านท่าลาดนะครับผม ก็จะทำการมา ซื้อทรายที่นี่นะครับนี่ครับผม ท่าทรายบ้านท่าลาด ไม่ไกลครับออกจากบ้านมา2 โลได้ครับผม2 กิโล ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับ นี่ทรายกองใหญ่ๆเลย นี่ก็เป็นนาข้าวของหมู่บ้านนะครับผม ทุ่งนาเขียวขจี อีกไม่นานน้ำก็จะท่วมแล้วครับ <laughs> น้ำเยอะมากน้ำมูลเยอะมากครับ นี่เขาก็ดูดทรายอยู่ครับผมนี่ดูดทราย เขาทำการดูดทรายครับ ตอนนี้เราก็ถึง ท่าทรายเรียบร้อยแล้วครับผม จะทำการติดต่อซื้อทรายครับผมก็ให้พลายทองคูณของเรานะครับที่หลักช้างตอนกลางคืนครับผมเพราะฝนตกน้ำขังไม่สามารถนอนได้ครับตอนกลางคืน
เวลาลงแล้วต้องขึ้นเราขึ้นน้ำเด้อเพราะเราขึ้นตาสั่งน้ำคน
ครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการซื้อทรายแล้วครับผมกำลังตักทรายขึ้นรถอยู่นะครับ ครับผม ไปพลายทองคูณของเราก็จะได้มีทรายนอนนะครับ จะไม่แฉะแล้วครับผม กำลังตักทราย มาให้พลายทองคูณของเรานะครับที่เราได้ทำการขุดหลักไว้ปลูกพลายทองคูณครับผมเพราะฝนตกทุกวันน้ำขังครับ ก็ทำการซื้อทรายไว้1รถนะครับผมถ้าไม่พอยังไงผมก็ต้องมาซื้อรถที่2นะครับผม ก็เอารถแรกไปดูก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูตอนที่เรา เอาไปเทตรงพลายทองคูณอยู่นะครับผม ครับผม ตอนนี้ผมก็ตักทรายไปที่เรียบร้อยแล้วครับกำลังสิกลับบ้านเอาไปเทใส่ลักให้ข้องคุณครับผม อาจจะเอาขึ้นตาสั่งครับผมว่าจักบาทจักบาทครับผม เงินจนที่ซื้อทรายนี่ได้จากการขายผลไม้ออนไลน์นี่แหละครับ ก็ได้ ให้พายทองคูณได้ ทรายอยู่พ่อได้นอนครับผมเพราะว่า ฝนตกซุมือครับน้ำมันขัง เฮ็ดให้สร้างมันแสะแล้วมันนอนมาได้ครับผม เดี๋ยวผมสิไปถ่ายตอนพุ่นละครับตอนเอาไส้ลงใจเลยพุ่นละครับผมไปเจอกันที่พุ่นละครับ
ตอนนี้พี่ควานของเรานะคะ ก็ได้มาถึงจุดที่จะต้องลงทรายให้น้องแล้วนะคะ ต้องเดินดูทำเลก่อนนะคะ เพราะทางค่อนข้างแฉะค่ะ เสี่ยงต่อรถจมมากๆเลยค่ะ จากที่เห็นนะคะ น้ำท่วมขังที่นอนเป็นแอ่งทำให้น้องไม่สามารถนอนได้ เราจึงต้องสั่งทรายมาถมไว้ เพื่อให้น้องได้นอนหลับสบายนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ที่น้ำจะท่วมขังเยอะที่สุด เป็นแอ่งใหญ่สุดค่ะ หลังจากลงทรายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเอาทรายไปกลบตรงที่น้ำขังนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศริมฝั่งมูลบ้านเรานะคะ หมู่บ้านเราจะอยู่ติดแม่น้ำมูลเลยนะคะ อยู่กับธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันนะคะทำให้น้ำท่วมเข้านาข้าวของเราค่ะ ตอนนี้ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะตกทั้งวันหรือเปล่า ทางเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวไปช่วยพี่ควานของเรานะคะ ขนดินก่อนค่ะ ไปช่วยกันขนดินก่อนนะคะ ฝากติดตามช่องพลายทองคูณ FC ของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ สวัสดีค่ะ